สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ วันหยุด มาชมสวนหม่อนหรือมันเบอรี่นะคะ กับผักหวานป่านะคะ ปลูกคู่กัน ค่ะมาดูต้นผักหวานป่านะคะ อายุ1 ปีกว่านะคะ1 ปี 8 เดือนนี่ค่ะ สูงประมาณ ฟุต 30-40 เซนนะคะ ใบกำลังงาม ให้หม่อนหรือมันเบอรี่นะคะ เป็นพี่เลี้ยงอยู่ด้านบน นะคะ นี่มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เขียวงามดีนะคะ เราปลูกหลุมหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ใส่เม็ดเดียวนะ ใส่ประมาณ นี่ค่ะ1 2 3 4 4เมล็ดสำหรับหลุมนี้นะคะ ก็ มาดูต้นที่เป็นกิ่งตอนนะคะ เราเอากิ่งตอนมาลองปลูกดู นี่ค่ะ ก็ แตกยอดดีนะคะ นี่ค่ะบุ๋มบิ๋มค่ะ ยามประจำสวน เดี๋ยวไปดู ต้นอื่นนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นสวนหม่อนอยู่ บริเวณประมาณไม่ถึง1 งานนะคะ หม่อนพันธุ์ เชียงใหม่ 60 นะคะ เอาหม่อนเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ไม่รู้ว่าจะแย่งอาหารกันขนาดไหน แต่ก็ถือว่าผักหวานนะคะ ตอนแรกก็ห่วงผักหวานอยู่ว่าจะรอดไหม แต่ก็ดูแล้วก็น่าจะรอดนะคะ นี่ค่ะ เขียวดีนะคะ ใบใหญ่ ใบใหญ่ ไปดูต้นต่อไป ค่ะ นี่ ต้นนี้ก็มี กอนี้ก็มีสามต้นนะคะกำลังงามเช่นกันนะคะ ปีนี้นะคะมันเบอรี่ ที่เราปลูกไม่งามนะ ปีที่แล้วนี่งามเก็บ ลูกไม่ทันเลยนะคะ แต่ปีนี้ลูกเล็กไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ย ไม่ได้ให้น้ำด้วย เพิ่งมาให้นะคะ นี่ผักหวานป่า นี่ค่ะ ต้นนี้พี่เลี้ยงหม่อนต้นใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดโตกว่านี้นะคะ จะตัด ทำสาวพี่เลี้ยงนะคะ บางหลุมก็งาม หลุมนี้ไม่ค่อยเขียวนะคะ หลุมนี้ออกเหลืองๆนิดนึง น่าจะปุ๋ยไม่พอ เดี๋ยวต้องเติมให้อีกนะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบกับ ขี้วัวนะคะ ใส่สองอย่าง มีช่วงหนึ่งใส่ มูลไส้เดือนให้ แต่มันเปลืองนะ ก็เลยไม่ค่อย ได้ซื้อมาใส่นะคะ ใส่ครั้งเดียวมูลไส้เดือน ชมหลายๆต้นนะคะ นี่ต้นนี้ ก็พรวนดินนิดนึงแล้วก็เอา ขี้วัวมาใส่ขี้วัวขี้ไก่ คลุมด้วยฟางนะคะ มีทั้งงามและไม่งาม นี่ต้นนี้ ต้นนี้งาม นะคะ ชมสวน วันหยุด นี่เพื่อน ไปไหนก็ไปด้วยนะคะ เธอชื่อบุ๋มบิ๋ม นี่ต้นนี้น่าจะสูง 2 ฟุตได้นะคะ ต้นนี้งาม ก็ สำหรับวันนี้ก็ชม สวนหม่อนนะคะ แล้วก็ ผักหวานป่านะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ